สวัสดีค่ะ วันนี้ Local Insight นะคะ จะมาพาเที่ยวไทยอีกแล้วที่เชียงราย และนี่คือวัดห้วยปลากั้งค่ะว่าเป็นแลนด์มาร์คของเชียงราย
วัดนี้ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปทัวร์กันเนี่ย ขอไปกราบนมัสการ พระไพศาลประชาชร หรือพระอาจารย์พบโชค เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งกันค่ะ
Hi guys, this is Gift Thongpia, Missus D C America twenty twenty-two. I would like to invite you to come tour Thailand along with me. Thailand is a beautiful country full of exotic nature, culture, and story of growth and abundance. I am so proud to share this trip with you, and it is good to be home.
สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟต์พี่เคที่คุณบิวมีโอกาสเข้ากราบนมัสการพระอาจารย์พบโชคนะคะ พระอาจารย์พบโชคนี่อยู่เชียงรายค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังมาก พี่เคที่เล่าให้ฟังตั้งแต่พระอาจารย์ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่รู้จักกันตอนที่แบบว่าอยู่กระต๊อบ ตอนนี้พระอาจารย์ช่วยบอกนิดนิดนึงนะคะ ว่าพระอาจารย์นี้ทำอะไรบ้าง อย่างเช่นว่าดูแลเด็ก
โอ้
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 ค่ะ
จริงๆแล้วมีหกโครงการโครงการที่หนึ่งโครงการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
หกโครงการ
เอาเงินคนรวยมาช่วยคนจน
อืม
โครงการที่สองคือโครงการเข้าป่าล่าบุญ
อืม
เข้าไปในป่านั่งช้างนั่งม้าไป แล้วขากลับก็เอาคนไข้คนป่วยกลับลงมา
อืม
ต้อกระจกต้อหินนั่นลงมา
อืม
โครงการที่สามโครงการพามนุษย์ขึ้นสวรรค์ ก็ใครที่อยากอยากสร้างอะไรกุฏิศาลาประเรียน แต่เขาก็ไปสร้างวัดที่วัดบ้านนอกที่ห่างไกลที่ที่เขาขาดแคลนก็พาเขาไปสร้าง โครงการที่สี่คืนคนดีสู่สังคม เอาคนติดคุก
อืม
เอาคนติดคุก เอาคนเร่ร่อนอะไรเอามา
อื
เอามาให้เขาทำงานล้างรถแล้วก็ให้ได้ตังค์
ม ค่ะ อ๋อ
โครงการที่ห้าคือโครงการโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคม รักษาฟรี
รักษาฟรี
รักษาฟรี ผ่าตัดฟรี รักษาฟรีหมดเลย
ค่ะ
โครงการที่หกคือโครงการแค่คิดก็ผิดแล้ว ที่ทำข้าวจานละยี่สิบกาแฟยี่สิบมัน
อืม
คือมันขาดทุนนะถามว่าได้อะไรได้บุญ
ค่ะ
ช่วยก็เริ่มต้นเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่สองคนสิบคนห้าสิบคนร้อยคน ทุกวันมีจริงๆแล้วมีเก้าร้อยเก้าสิบสามคนนะ
เก้าร้อยเก้าสิบสามเยอะมากเลยเนาะเยอะมากเลยค่ะ
เก้าสิบสามคน เพราะเด็กที่อยู่ในปกครอง แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในปกครอง แต่ตอนนี้ไปเรียนมหาลัย ซึ่งเราต้องส่งค่าหอค่าเทอมอย่างเงี้ยแต่ที่อยู่ในวัดตอนนี้มีห้าร้อยสี่สิบสามแต่เด็กที่ต้องเดินเดินทางไปอยู่กับหอเราดูแลอยู่เยอะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ฉะนั้นนะคะ ทุกคนได้ยินแล้วพระอาจารย์พูดว่าแบบหกโครงการนี้เป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ ถ้าเกิดว่าพระอาจารย์คนเดียวนี่ไม่ไหวแน่เลย
ไม่ไป
ต้องให้ ผู้ที่ฟังข่าวตอนนี้นะคะ มาช่วยกันร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ แล้วก็พวกเราก็ทำตามความสามารถนะคะ เรายังไงมีโอกาสมาเที่ยวเที่ยวเชียงรายอย่าลืมแวะมากราบพระอาจารย์พบโชคนะคะ ใจดีมากเลยค่ะ
เมื่อสนทนาธรรมกันพอสมควรแล้วพระอาจารย์ท่านก็ให้ศีลให้พร ก่อนที่เราจะไปทัวร์วัดห้วยปลากั้งกันค่ะ มีทั้งความสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการมาก วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณต้นสนมาเป็นไกด์พาทัวร์ค่ะ
ค่ะคุณโกศลคะช่วยอธิบายเรื่องเจดีย์เท่าไหร่นะคะเนี่ยเจ็ด
เป็นแปดชั้นครับ
เป็นเจดีย์แปดชั้น
ความหมายที่ที่ดีนะครับ อย่างเช่นทางพุทธศาสนาเนี่ยเลขเลขแปดนี่คือทางพุทธเจ้าเขาบอกว่าถ้าจะไปนิพพานอ่ะ มีทางเดียวเท่านั้นคือมรรคต้องปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ครับผม
ค่ะ ก็เลยสร้างเจดีย์แปดชั้น สวยมากเลยค่ะ
เป็นแลนด์มาร์คของเชียงราย ซึ่งซึ่งในในภาคเหนือไม่มีใครทำแบบนี้นะครับ ครับ
ต้องมาดูนะคะ ต้องมาที่เชียงรายเท่านั้นถึงจะมาเห็นนะคะ
พลาดไม่ได้นะครับ
ถัดมานะคะก็เป็นไฮไลท์สวยงามไม่แพ้กันค่ะ คือพระอุโบสถสีขาวสวยงาม เข้าใกล้ก็ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
ลุงแป้นคะตอนนี้เราอยู่ หน้าวัดสวยมากเลยค่ะ แล้วก็มีแบบทุกอย่างรู้สึกจะ สดชื่นสดใสแค่
เป็นสวรรค์บนดิน
ไปแล้วเหมือนอยู่สวรรค์บนดินจริงๆค่ะ
ครับใช่ครับใช่ครับความหมายสีขาวคือความบริสุทธิ์ในทางพุทธศาสนาเราเนี่ยความบริสุทธิ์เนี่ยมันมันเป็นไม่สามารถจะบรรยายได้ ตอนนี้นำเสนอด้วยใช้สีขาวครับ เหมือนทางที่ทางอาจารย์เฉลิมชัยทำสีขาวนี่คือความบริสุทธิ์ครับ
แล้วก็มองชัดเด่นแต่ไกลนะคะ สะอาดบริสุทธิ์ทั้งจิตใจทั้งในและข้างนอกเลยค่ะ ต้องมาเยี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ครับ
ป้าปานะนะที่ขึ้นไม่ไหวนะคะ มีลิฟต์ให้ขึ้นค่ะวัดนี้ มาในพระอุโบสถคนลุกมากค่ะ พระประธานสีขาวบริสุทธิ์สวยงามมาก และมีลายแกะสลักข้างกำแพงเป็นทศชาติของพระพุทธเจ้า สวยงามจริงๆและอีกหนึ่งความสวยงามนะคะ คือพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพบโชคค่ะ ซึ่งตั้งโออาใหญ่โตอลังการอยู่ที่วัดค่ะนมัสการมีความสูงชันอยู่พอสมควรค่ะ จากจุดชมวิวนะคะ เห็นทั้งโรงพยาบาลและเมืองทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ มีความสูงเท่ากับตึกสิบชั้นค่ะ หลังจากที่เรานมัสการพระโพธิสัตว์ปางพบโชคนะคะ ทางวัดก็มีรถตะไลให้เรานั่งชมวิวไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ก่อนจากกันไปค่ะ Local Insight เที่ยวประเทศไทยที่วัดห้วยปลากั้งได้เก็บภาพความทรงจำดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระประธานองค์ขาวบริสุทธิ์นะคะ หรือว่าจะเป็นพระเจดีย์ โอ อา สูงถึง แปด ชั้น พระโพธิสัตว์กวนอิมปางพบโชคทั้งองค์ด้านในและองค์สูงใหญ่เท่าตึกสิบชั้น และที่ขาดไปไม่ได้พระอาจารย์พบโชคขอกราบนมัสการท่านค่ะ ขอฝากทุกคนนะคะมาเที่ยวเชียงรายที่วัดห้วยปลากั้ง แล้วมาช่วยเหลือโครงการของอาจารย์พบโชคด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยแรงหรือกำลังทรัพย์ก็ดีค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe รวมถึงกระดิ่งด้วยนะคะ